เครื่องดื่มรังนกสามกษัตริย์ สุดยอดอาหารบำรุงสุขภาพ สูตรพิเศษจากหมอแก้มหอม ประกอบด้วย รังนกคัดพิเศษ ผสมกับเห็ดถั่งเช่าทอง และเห็ดการบูร เครื่องดื่มรังนกสามกษัตริย์ เป็นยาอายุวัฒนะ บำรุงไต หัวใจ ปอด และอวัยวะที่เสื่อมโทรม บำรุงร่างกาย สดชื่น แข็งแรง แก้อาการอ่อนเพลีย แก้ไอ ขับเสมหะ ช่วยฟอกปอด สำหรับผู้ที่สูบบุหรี่ ยับยั้งเชื้อไวรัส ไข้หวัดได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีคุณค่าต่อระบบเลือด ช่วยบำรุงผิวพรรณ ชะลอความแก่ เครื่องดื่มรังนกสามกษัตริย์ ผลิตจากรังนกแท้เกรดพิเศษ อัดแน่นด้วยคุณภาพ ผสมกับถั่งเช่าทอง สุดยอดสมุนไพรที่เต็มไปด้วยสารอาหารจากธรรมชาติ มีสารคอไดซิปิน ช่วยให้ร่างกายซึมซับออกซิเจนมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยกระตุ้นให้ร่างกายสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาว ปรับสมดุลร่างกายให้ดีขึ้น บำรุงกำลัง บำรุงร่างกาย ปรับสมรรถภาพร่างกายให้ดีขึ้น เห็ดการบูร อีกหนึ่งส่วนผสมสำคัญ เป็นสมุนไพรในรูปแบบเห็ด มีความคล้ายคลึงกับเห็ดหลินจือคือ มีสารไตเติลปินนอยด์ที่มีมากกว่าเห็ดหลินจือถึง 10 เท่า ช่วยขัดขวางการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็ง นอกจากนี้ยังมีสรรพคุณ ช่วยระบบการไหลเวียนของโลหิต ระบบการย่อยอาหาร ลดความดัน ทำให้เซลล์ผิวแข็งแรง มีฤทธิ์กระตุ้นภูมิคุ้มกัน ช่วยย่อยไขมัน ป้องกันโรคไขมันล้นเกิน โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคเบาหวาน รวมทั้งช่วยในการขับสารพิษออกจากร่างกาย สร้างคอลลาเจน ชะลอความเสื่อมสภาพของร่างกาย เครื่องดื่มรังนกสามกษัตริย์ผสมเห็ดถั่งเช่าทองและเห็ดการบูร ขวดนี้ ราคา 39 ดอลลาร์ ดูแลสุขภาพของท่านและคนที่ท่านรักได้ด้วย รังนกสามกษัตริย์ ช่วยบำรุงร่างกาย อีกหนึ่งวิธีง่ายๆ ที่จะช่วยให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงอยู่เสมอ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อ ประเทศไทย 053-800-799 เบอร์โทรฟรีประเทศไทย 1-866-582-6888 อเมริกา แคนาดา โทรฟรีที่เบอร์ 1-888-634-5666 1-888-634-7999 และ 1-888-988-8933